สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆนะครับสายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย PPK Fishing นั่นเองตัวนี้คือเจ้ากบซิลล่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่ติดตามน้าหนวดเนี่ยก็จะคงคุ้นเคยกันดีว่าเหมือนน้าหนวดเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วใช่ครับน้าหนวดเคยรีวิวไปแล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดหลังจากที่ได้มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับในคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ก็อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวแพ็กเกจกันก่อนนะครับนี่ก็เป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับ PPK Fishing นะครับแล้วก็มีรายละเอียดการติดต่อนะครับ Facebook TikTok แล้วก็เบอร์โทรนะครับในลักษณะนี้เลยนะในเรื่องของสเปคกระดาษที่ลงไว้บนแพ็กเกจเนี่ยก็มีให้ชัดเจนนะครับเคลียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดน้ำหนักแล้วก็ขนาดเบ็ดนั่นเองนะครับรายละเอียดนะครับก็จะมีใบหลิวคู่นะครับตีน้ำเรียกปลาได้ดีนะครับสำหรับตกปลาช่อนนะครับซึ่งด้านหลังแพ็กเกจไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ก็เป็นแพ็กเกจของเจ้ากบซิลล่านะครับรุ่นอัปเกรดนั่นเองครับมาดูที่ตัวผลิตภัณฑ์บ้างนะครับตัวนี้ชื่อว่ากบซิลล่านะครับน้าหนวดห้อยท้ายด้วยว่าอัปเกรดละกันเนาะเป็นตัวที่มีการพัฒนาปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสเปคกระดาษนะครับตัวนี้ขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับน้ำหนักถูกเซตไว้ที่ เจ็ด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับแล้วก็มาพร้อมใบสปรินท์ใบหลิวคู่นะครับตีน้ำสร้างฟองและใบเคาะนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นใบทรงใบไม้นะครับในลักษณะของเจ้ากบซิลล่าเนี่ยนะครับก็เป็นกบยางหนังกลับนะครับที่มีการออกแบบนะครับเป็นสไตล์ monster หรือว่าก็อดซิลล่านั่นเองนี่นะก็น่ารักนะถือว่าเป็นกบยางที่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าแล้วกันเรียกว่าเป็นสินค้าแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่กบยางมันเป็น ก็อดซิลล่ายางนะครับ สินค้าตัวนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นกบยางหนังกลับเป็นซิลล่ายางหนังกลับนะครับก็ด้านหน้าก็มีจุดกันปากฉีกมาให้เรียบร้อยนะครับด้านใต้ท้องนะครับก็มีสลักนะครับแกะมวลมาว่ากบซิลล่านั่นเองซิลล่าในที่นี้นะครับใช้ซอโซ่สระอิลอลิงไม้เอกสระอานะครับอันนี้ก็คือของทางค่ายนะครับบางคนก็อาจจะใช้เป็นซอโซ่สระอิลอลิงนะครับก่อนที่จะเป็นลอลิงไม้เอกสระอาซิลล่าอะไรประมาณนั้นได้หมดเลยนะครับโมนตัวนี้เป็นโมนที่แกะมือนะครับสังเกตยังไงก็สังเกตจากที่ตัวหนังสือพวกนี้นั่นแหละนะครับก็มีการแกะที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะของการแกะมือนั่นเองนะครับจุดเพิ่มเติมนะครับที่เจ้ากบซิลล่านะครับตัวอัปเกรดตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ บริเวณนี้เลยครับนี่กาดกันสวะนะครับซึ่งรุ่นแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับแต่ตัวนี้ทำกาดกันสวะมาค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับมีการทดสอบจากทางค่าย PPK แล้วด้วยนะครับนี่ก็เป็นโดยรอบนะครับของกบซิลล่ารุ่นอัปเกรดครับมาต่อกันที่เรื่องของการสัมผัสเนื้อยางนะครับก็ยังคงเดิมนะครับก็ถือว่านะครับเป็นเนื้อยางที่นุ่มนะครับกลางนะครับนุ่มกลางนะครับออกมาทางนุ่มกลางนะไม่ใช่นุ่มแข็งนะครับอันนี้นุ่มกลางเลยนะครับก็องศาเบ็ดเปิดดีนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะเวลาปลากัดขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยปลาเนี่ยมันก็อาจจะกัดหลากหลายรูปแบบนะทั้งด้านข้างบ้างด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างนะครับก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นการทดสอบแบบนี้ก็ไม่ได้ว่า จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ set hook หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าพยายามนะครับบีบเนื้อยางให้เห็นนะครับว่าเวลาปลาเข้า set hook ของเราเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับนะก็ถือว่านะครับทำออกมาได้ดีนะครับเนื้อยางสัมผัสนะครับให้ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับมีการยกนะครับชุดท้ายออกมาให้ใกล้หางมากขึ้นนะครับเพื่อให้ลักษณะของการออก action นะครับของใบหลิวใบ spin เนี่ยดีมากขึ้นนั่นเองนะครับน้ำหนักที่ถูกเซตไว้เจ็ดกรัมนะครับเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นงาน Mass Production แล้ววางขายแล้วนะครับดูซิว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด นะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะสำหรับกบทรงนี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็จะไปทดสอบการลอยน้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าสเปคกระดาษนะครับถือว่านะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยอยู่ในสเปคที่บอกไว้นั่นเองมาทดสอบการลอยน้ำกันครับสำหรับเจ้ากบซิลล่านะครับ body ขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับแต่ตัวนี้ชั่งจริงก็เกือบเกือบแปดกรัมนะอ่ะแล้วหนวดมั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องจมอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่า body มันออกเป็นทรงเพรียวๆหน่อยนะครับหน้าหลิมท้ายโตอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เราจะได้รู้ด้วยนะครับว่าเวลาเลือกใช้หรือว่าเลือก action ในการกรอต่างๆจะเป็นอย่างไรไปชมกันไปทดสอบรึมจมน้ำไปนะครับตัวนี้ก็เป็นงานจมนะครับที่จมทั้งใบหลิวนะครับแล้วก็จมทั้งตัวนะครับไปอยู่ที่ก้นของตัวถ้วยหรือว่าภาชนะเลยนั่นเองนะครับก็เพื่อจะได้นะครับเลือก action หรือว่าเลือกวิธีการตีวิธีการกรอได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับนี่คือการทดสอบการลอยน้ำครับทดสอบการลอยน้ำเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะหนวดจะมาชั่งน้ำหนักนะครับแยกองค์ประกอบนะครับสำหรับ body กับชุดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับไปดู body กันก่อนนะครับน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กรัมโดยประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด กรัมนะครับส่วนชุดห้องเครื่องนะครับชุดนี้นะน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด กรัมนะครับถือว่าเป็นชุดห้องเครื่องที่น้ำหนักค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับมีการบีบกดในเรื่องของชุดห้องเครื่องด้านในมาด้วยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนวดไปรีวิวให้ชมกันอีกต่อหนึ่งนะครับมาชมกันที่เรื่องของตัว body นะครับนี่ก็คือ body ที่ถอดออกมาจากชุดห้องเครื่องแล้วนะครับเจ้ากบซิลล่านะครับนี่นะก็ถือว่าน่ารักเลยแหละ มีเอกลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มีเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็น่าจะเป็นที่จดจำได้ของ เอฟ ซี หลายๆคนนั่นแหละนะครับสำหรับเจ้ากบซิลล่านะครับจากค่าย พี พี เค นะเนื้อยางก็นุ่มดีนะครับนุ่มกลางนะออกแนวนุ่มกลางไม่ใช่นุ่มแข็งนะครับไปดูขนาดกันครับขนาดที่แจ้งไว้นะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะหนวดลองเซตดูซิว่า สามจุดเจ็ด นะครับนี่ขนาดนี้นะมันวัดตรงไหนอ๋อโอเคไม่รวมหางนะครับวัดแค่ท้ายตรงนี้นะครับนี่คือ สามจุดเจ็ด นะครับแต่ถ้าระยะรวมทั้งตัวนะครับรวมหางด้วยนะครับเดี๋ยวนะ ระยะรวมทั้งตัวรวมหางด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองโดยประมาณนะ สี่จุดเจ็ด ถึง สี่จุดแปด เซนติเมตรโดยประมาณนะครับความกว้างนะครับของเจ้ากบซิลล่านะครับก็จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรโดยประมาณส่วนความสูงนะครับก็ขนาดเดียวกันนะครับท้ายมันจะออกกลมๆอ่ะนะครับออกแนวกลมๆแบบนี้เลยนะครับถ้ามองจากด้านท้ายนะครับนี่คือสรีระนะของเจ้ากบซิลล่านะครับตัวอัปเกรดครับต่อกันที่ชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้ถ้ามองภายนอกนี่ก็ถือว่าค่อนข้างมีมาตรฐานเลยนะครับองค์ประกอบและการเก็บงานนะครับทำได้ดีนะครับและใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะครับด้านหน้านะครับเจ้ากบซิลล่าตัวนี้เลือกใช้เป็นลูกหมุนเล็กนะใช้ลูกหมุนเบอร์หกนะครับคล้องกับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับนี่แล้วก็ ด้านห้องเครื่องด้านในนะครับก็เป็นตะกั่วฟิวนะครับพันไว้แล้วก็มีการบีบนะตัวนี้น่าจะเป็นการพันตะกั่วฟิวเสร็จนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดแล้วค่อยบีบนะครับเราถึงเห็นรอยบีบพวกนี้นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนวิธีก็คือทำให้สวยงามก็คืออาจจะมีการพันตะกั่วฟิวเสร็จแล้วบีบก่อนก็ได้แล้วค่อยหุ้มท่อหดก็ได้ก็ได้อีกหนึ่งวิธีเหมือนกันนะครับชุดท้ายนะครับเลือกใช้ลวดสแตนเลสนะครับยกท้ายให้สูงนิดนึงนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อให้สรีระนะครับและวิธีการทำงานของชุดใบหลิวใบสปรินท้ายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเลือกใช้วัสดุได้ดีเลยนะครับแล้วก็ชุดท้ายก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์หกเช่นกันนะครับต่อด้วย split ring นะครับแล้วก็เป็นใบหลิวใบสปรินนะครับก็สองใบนะเป็นใบเคาะแล้วก็ใบตีน้ำสร้างฟองนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้นะครับความยาวของใบหลิวตัวนี้นะครับน่าจะเป็นขนาดกลางนะไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับของใบใบสปรินใบหลิวตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุด สองเหรอเออประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับเซนติเมตรนะครับนี่นะครับก็เป็นชุดห้องเครื่องนะครับที่ดูดีนะครับแล้วก็ประกอบด้วยงานที่ค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็มีมาตรฐานนะครับแต่ดูจากตัวเบ็ดนะครับน่าจะมีการดัดเนาะเนี่ยถ้าดูจากลักษณะของสรีระธรรมชาติของตัวเบ็ดตัวนี้น่าจะถูกดัดมาเพื่อให้เข้ากับสรีระของตัว body ของกบซิล่าตัวนี้นั่นแหละนะครับ อ่ะนี่ก็คือชุดห้องเครื่องของกบซิลล่าตัวอัปเกรดครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้ากบซิลล่าตัวอัปเกรดนะครับที่น้าหนวดนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกันสวะนะครับสีสันนะครับความสวยงามต่างๆนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกบยางอีกหนึ่งตัวที่มีเอกลักษณ์นะครับในเรื่องของความสวยงามเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับงานประกอบในเรื่องของชุดห้องเครื่องนะก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับตัวนี้น่าจะขายในตลาดออนไลน์นะครับ มีทั้ง Facebook มีทั้ง TikTok นะครับลองติดตามกันดูได้นะครับด้วยมูลค่าค่าตัวแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดลงไปนะครับในเรื่องของการบรรยายในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยละกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปรื้อให้รู้นะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้ากบซิลล่านะครับรุ่นอัปเกรดต้องลาไปก่อนบ๊ายบายพุทธ